สวัสดีค่ะ ช่องแจ็คแมคโครดัมซิ่งนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวซิ่งนะคะ เกี่ยวข้าวนามือกล้องเองเด้อจ้าฝากเอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ มื้อนี้หยุดงานในดำดินไว้ก่อนเด้อค่ะ งานถมที่ มือกล้องมาเกี่ยวข้าวค่ะ รถทางภาคอีสานเฮาจะเป็นรถแบบบ่แม่นแบบอุ้มนะคะ จะเป็นแบบเฮาใส่กระสอบมาโตงเอา ถ้าเป็นทางภาคกลางหรือว่ารถบางคันนะคะ จะเป็นแบบอุ้มเกี่ยวเต็มแล้วก็เอาไปใส่รถดำหรือว่า รถสิบล้อมาฐานบรรทุกนะคะ แต่ทางภาคอีสานหรือว่าทางบอกง่ายๆทางบ้านมือกล้องนะคะ จะใส่กระสอบพอเต็มกระสอบแล้วก็เอาลงไว้เฮาก็เอารถมาถอยเอาอีกทีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ถ้าติดตามดำดินหรือว่า งานถมดินนะคะ ถ้าในเด้อจักสี่ห้ามื้อให้มือกล้องเกี่ยวข้าวแล้วก่อนจ้า มือกล่องมีนาสองแปลงนะคะอันนี้แปลงเล็กจ้ะ แปลงเล็กจะสิบไร่นะคะ แปลงใหญ่จะประมาณ หกสิบไร่ค่ะ เดี๋ยวไป เกี่ยวแปลงใหญ่ก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนะคะ โอ้ อันนี้เป็นรถ คูโบต้า ดี ซี เจ็ด เจ็ดศูนย์ พลัสนะคะ เป็นรถของหน้ามือกล่องเองค่ะ เดี๋ยวรอบหน้า อาจารย์แจ็ค แจ็คแมคโครจะ มาขับเองค่ะ จะล่องขับเองเกี่ยวหน้า แปลงใหญ่ค่ะ แปลงหน่อยให้คนอื่นขับไปก่อน โอ้ ดู นี่ค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์พลัสค่ะ ยังว่าท่านเด็กขอสามสาเลยจัดให้แล้ว ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า ช่อง แจ็คแมคโครดัมซิ่ง มาเด้อ มาซอยแบกกระสอบข้าวในเด้อจ้า เอฟ ซี สวัสดีค่ะ